รางวัล Rising Star
Rising Star และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ Billkin Putthipong ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทาง Kazz Award แล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ ให้คะแนนผมได้รับรางวัล Rising Star ของทาง Kazz นะครับผมก็จริงๆผมดีใจมากๆเพราะว่า พอเวลาเราทำงานแสดงงานแสดงหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเอา ตัวตนของเราแล้วเอาจิตวิญญาณของเราลงไปเป็นตัวแสดงจริงๆเราเต็มที่กับมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้เราดีใจที่มีคนเห็นคุณค่าและให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำมัน มันมีความหมายกับผม แล้วก็มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ เดินเดินไปต่อในสายของการเป็นนักแสดงอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ให้รางวัลนี้กับผมครับผมขอบคุณครับ